ทีนี้เรามาดูนะครับ เรซินเนี่ยเขามีวิธีการยังไงนะครับให้หล่อออกมาเป็นเนื้อแบบเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยหล่อพระพิฆเนศนะครับ กระปุกออมสิน นี่คือหล่อแบบพื้นฐานนะ เนี่ยครับ หุ่นต่างๆเนี่ยเนื้อออกมาเป็นยังไงอันนี้ไม่ใช่ไฟเบอร์นะนี่หล่อเรซินก่อน magnet นะครับ นี่โพไซดอนนะครับใครเคยไปเที่ยวมั่ง เนี่ยคือหล่อเรซินนะครับเขาหล่อมายังไงผสมยังไงให้เป็นแบบนี้คือคลิปเนี่ยจะเป็นพื้นฐานนะครับใครเซียนก็เลื่อนไปเลยนะฮะ เอาคนให้เขามารู้จักก่อนนะครับคนที่อยากเป็นนะครับเห็นไหมเราไปเห็นงานหล่อเรซินต่างๆเนี่ย เรามาดูก่อนเรามาดูวิธีการหล่อแบบง่ายก่อน สูตรที่บอกนะครับเขาเขียนไว้อยู่แล้วเวลาเราซื้อมานะครับ แต่ผมจะมาสอบพื้นฐานก่อนว่าใครหล่อแล้วไม่แห้งหรืออะไรแบบนี้ครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง ชัดนะครับเนี่ยหล่อออกมาแล้วเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเนี่ยกระปุกออมสินอย่างนี้ เห็นไหมฮะ นี่หล่อกวงแต่ยังไม่มาสอนหล่อกวงนะ เนี่ย ทุกเนื้อที่เป็นเรซินเนี่ยเขาหล่อออกมายังไงนะครับคราวที่คลิปที่แล้วผมให้เตรียมของแล้วเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ขยับออกก่อนนะครับ คราวที่แล้วเตรียมของนะครับนี่ คือเราซื้อมาก็เหมือนการเทสไปในตัวเลยนะครับว่ามันใช้ได้ไหม นะเนี่ยเรซินนะครับที่เตรียมไป อะซิโทนนะครับ เปิดเลยอะซิโทนเปิดรอไว้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวชัดไหม มันแคบไปไหม แบบนี้ก็ได้ เอาอะซิโทนนะครับเตรียมของไปแล้วนะคลิปที่แล้วเทใส่รอไว้เลยนะครับเอาไว้ล้างมือล้างแปรง เทใส่ไว้ ผมใช้ผู้กันนะ ผู้กันก็ได้แปรงก็ได้ดูที่งานเราอะ เดี๋ยวมาสอนเทสก่อน อันนี้เอาไว้ล้างมือหาผ้ามาเช็ดมือด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อน มันเต็มโต๊ะ ย้ายมุมนิดนึง คราวแล้วเตรียมของไปแล้วนะครับหล่อเรซินก็ มีเรซินนะครับตัวเร่งเรา test ไปด้วยเลยว่าเรซินมันใช้ได้ไหมนะครับ อะซิโทนเรียบร้อยไปแล้วนะอันนี้ผงแป้งนะครับ หล่อพื้นฐานทำให้มันแห้งให้มันแข็งก่อน ผมจะใช้แม่พิมพ์ อันนี้ที่ทำแม่พิมพ์แบบเทตันเมื่อ คลิปไปดูคลิปวิธีการทำแม่พิมพ์ใครไม่มีแม่พิมพ์นะครับเวลาจะ test ใช้แก้วเปล่าๆก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ผมจะเอาแม่พิมพ์นี่แหละมา test เลย อันนี้วิธีการทำแม่พิมพ์แบบเทตันนะไปดูนะครับ ใครจะมีใครต้องการจะทำเองนะครับ เปิดมาเลยนะครับเรซินแบบผสมแล้ว เปิดฝาอย่าลืมผ้าปิดจมูกนะครับอย่าเอามือสดๆแบบนี้ เปิดเลยครับ เช็คเลยเรซินเป็นก้อนเหนียวเกินไปไหม เทใส่ครับ เมื่อกี้เนื้อผมให้ดูแล้วใช่ไหมที่จะหลอกมาเป็นเนื้อแบบนั้นนะ ผมให้ดูแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผงแป้งนี่แหละตัวนี้แหละครับที่จะทำให้เป็นเนื้อแบบที่เห็นเมื่อสักครู่ แล้วเราก็จะเทสเรซินไปด้วยในตัวนะครับ ส่วนสูตรเขามีเขียนไว้แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ 35 3.5% อะไรแบบเนี้ย ผมอ่านให้ฟังไปหมดแล้วอันนี้มา test เลยคนหล่อเรซินเป็นก็เป็นเลยคลิปนี้ เรื่องฟองเรื่องอะไรเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมไม้คนนะ นี่นะครับเถื่อนดิบหยาบต้องชัดเจนนะครับเอาแบบชัดๆไปเลย ไอ้ตัวเนี้ย ผงตัวนี้แหละที่จะทำให้ เป็นงานแข็งๆแบบนี้หล่อเรซินนะไม่ใช่ไฟเบอร์นะครับ ผงตัวนี้นะครับผงแป้งตัวนี้ที่เรียกว่าทัลคัมหรือแคลเซียมเนี่ยที่ซื้อมานะครับ ใส่เป็นเรซินไม่เกิน 40% ไม่งงนะสมมุติว่าแก้วนี้ 50% 100% อันนี้ก็ 50 ฉะนั้นใส่ไป 40 ถ้าสมมติเราเอาเรซินเต็มแก้วแต่ผมใส่ครึ่งแก้ว 40 ก็ประมาณนี้ นะครับอย่าให้เกินนะครับ test ก่อนว่าตัวเร่งและเรซินมันใช้ได้ไหมเวลาซื้อมา ใส่ไปเลยครับ 40% เอาเกินไหม เนี่ย 40% ของเรซินง่ายไหมครับ ไม่งงนะ กวนให้เข้ากันครับกวนก่อนเลย ฟองอะไรยังไม่ต้องสนใจนะเอาให้มันแข็งให้ได้ก่อนก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าเราได้เรซินมาแล้วเราก็ test ไปด้วย เนี่ยที่ผมไม่บอกยี่ห้อร้านเพราะอะไรรู้ไหม บางทีเนี่ยตัวเร่งมันไม่แห้งก็มีตัวเร่งมันเสียก็มีนะครับ เดี๋ยวเกิดปัญหา ใส่ไปเห็นไหมมันจะเป็นเนื้อแบบนี้แหละ ไอ้เหลวโคตรไม่เป็นไรผมให้ 40% ก่อนนะครับ ชัดนะครับ ตัวเร่งเรซินที่ผสมแล้วกับผงแป้ง ผสมกัน สูตรอื่นค่อยว่ากันนะครับเอาแบบนี้ก่อน เดี๋ยวจะเกินจะขาดยังไงทีนี้ตัวเร่งเขาให้ใส่กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง อย่างร้านนี้นะครับให้ใส่ 0.5 ถึง 2% นะครับอันนี้คือสูตรมาตรฐานของเขา นะครับแต่ในคลิปนี้ผมไม่ใส่เท่านี้นะผม จะใส่เกินจากนี้ให้ถ้าใคร ซื้อเรซินมาแล้วจะ test นะให้ใส่เกินไว้ก่อนเพราะอะไรรู้ไหมถ้าใส่เกินแล้วมันไม่แข็งเนี่ย ยกเว้นเราต้องคนทั่วแล้วด้วยนะ ถ้ามันไม่แข็งเนี่ยให้เปลี่ยนได้เลยเพราะเราใส่ไปมากกว่า1เท่านะครับจึงแค่1เท่ายังไม่มีผลอะไรนะครับ เหมือนเรา test ไปด้วยนะครับ ผมใส่ไปเนี่ยเกินแน่นอนนะครับไปตวงเอานะครับใครเป็นแล้วก็ใส่พอดีมันก็จะมีมาตรฐาน แต่วันนี้สอนพื้นฐานทำมันให้แข็งให้ได้ก่อนเนี่ยใส่ไปเกินด้วยนะครับแล้วถ้ามันไม่แข็งแสดงว่าตัวเลขมีปัญหาตัวนี้ต้องรีบเปลี่ยนคืนนะครับนานไม่ได้ เดี๋ยวร้านลืม คนครับคนให้ทั่วเลย คนให้ทั่วเลยนะครับ นี่ก็คือการเทสไปด้วยในตัวนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ คนไปทั่ว นี่นะครับหล่อพื้นฐานเลยนะรู้จักมันก่อนเลยครับยังไม่ต้องสนใจอะไร เสร็จแล้วนะครับเท ลงพิมพ์ เนี่ยถ้าเหลวงี้บอกนิดๆถ้าเหลวงี้นะครับฟองมันจะน้อยแต่ถ้าใครไม่อยากให้ฟอง มีฟองเยอะนะครับพู่กันนะครับขยี้ไปก่อนไม่ใช่ขยี้ตอนเต็มนะขยี้ตอนที่มัน เดี๋ยวย้อนให้นิด เนี่ยใส่ไปแค่นี้ ใส่ไปแค่นี้แล้วขยี้ให้ทั่ว นะครับขยี้ให้ทั่วอย่างนี้เลยเติมไปนิดนึงว่าจะไม่สอนอันนี้นะครับว่าจะมาให้เทสตัวเร่งก่อน เอาให้ทั่วเลยนะครับทั่วลายทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็ไปล้างในอะซิโทนนี่ล้างมือล้างอะไรได้นี่ถ้าเอาแปรงไปล้างแล้วเนี่ยอย่าเอามือไปล้างนะจะไม่มีผลเลยนะ ไปล้างต่างหากอะซิโทนมันจะมีความเย็น พอแปรง ถูไปหมดแล้วถูทั่วลายแล้วเทเต็ม ไม่ต้องเสียดายนะครับเทสก่อนเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวจะงงว่าเอ้ย ทำไมเราผสมไม่แห้ง แล้วถ้าเกิดเราผสมเยอะกว่าปกติอย่างงี้นะ แล้วมันไม่แห้งเนี่ยแสดงว่าตัวเร่งมีปัญหานะครับยกเว้นต้องคนให้ทั่วด้วยนะไม่ใช่ไม่ทั่วนะครับ เดี๋ยวเราดูว่ากี่นาทีนะครับ ต้องคนให้ทั่วเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่เคยมีเหตุการณ์นะมีเยอะเลย ก็ งงกันไปเลยแต่ถ้ากว่าจะรู้ก็ ของจะหมดแล้วเทกันไปเทกันมาล้างกันไปล้างกันมา อีกอย่างหนึ่ง ต้องไม่อย่าให้เปียกน้ำ น้ำฝนเนี่ยความชื้นเนี่ยอย่าให้มีนะครับไม่ใช่บอกไม่แห้งแล้วไปบอกตัวเร่งเขาไม่ดีไม่ได้นะ บางทีพิมพ์มันมีน้ำ ตัวแม่พิมพ์เนี่ยหรือตัวเรซินมันชื้นน้ำหรือผงแป้งเนี่ยมันเปียกน้ำเนี่ย เช็คให้ดีก่อนนะครับ เนี่ยครับวิธีผสมเรซินให้มันได้งานออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ สูตรเขามีบอกแล้วเห็นไหม0 จุดเท่าไหร่เนี่ย 0.5 ถึง 2 ล้านนี้แต่ละร้านไม่เหมือนกันอีก ทีนี้อันนี้ต้องใส่เพิ่มไว้ก่อนแต่จะเพิ่มเยอะนะไฟลุกเลยนะครับมันไหม้ได้ ให้เพิ่มพอประมาณสักเท่าหนึ่งของตัวเลขนะนิดนึงอ่ะให้เพิ่มไปจากสูตรที่เขาบอกมา เนาะ ข้อแม้คือว่า วัตถุดิบทุกอย่างต้องไม่เปียกน้ำต้องแห้งสนิททั้งหมดนะครับ แล้วก็พยายามคนให้ทั่วก่อนแล้วใส่เพิ่มไปทีนี้เราจะรู้ว่า ถ้ามันไม่แห้งเนี่ยแสดงว่าเราคนไม่ทั่วแล้วแต่ถ้ามันแห้ง ไม่ใช่คนไม่ทั่ว ถ้าเราคนทั่วนะครับ วัตถุดิบทุกอย่างไม่เปียกน้ำ แล้วตัวเร่งที่เราใส่เกินไปนะครับ เกินไปแล้วถ้ามันไม่แห้งเนี่ยจะมีปัญหากับตัวเร่งนะครับให้เปลี่ยนคืนได้ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตอนแห้งดูซิว่าแห้งไหมนี่ที่ผมใส่เกินไปแล้วนะเกินเลยละ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง เรซินที่หล่อทั่วไปนะครับถามว่าไม่ใส่ผงได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับแต่มันไม่เหมาะนะครับต้องใส่เพื่อให้มันมีเนื้อของมัน นะครับแต่มากสุดอะพยายามให้แค่ 40% แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องอยู่ที่เนื้องานต่างๆอีกว่าเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นเกรดไฟเบอร์นะแต่ผมเอามาทำให้ดูเพราะว่าผมจะมาทำพิมพ์ งาน จะมาทำพิมพ์ครอบอะพิมพ์ครอบงานเนี่ยเดี๋ยวได้ดูการทำไฟเบอร์ที่พิมพ์นั้นนะอันนี้หล่อเรซินเลยเทคนิคการหล่อเรซินก่อน ทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อเลยก็ที่บอกไว้เดี๋ยวอธิบายไม่เข้าใจนะครับไม่ใส่ได้ไหมผงแป้งโอเคมา เดี๋ยวมาทำให้ดู มันคือการ test เรซินไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test แบบไม่ใส่ให้ดูนะครับ ไม่ใส่ผงแป้ง เพราะว่าพูดไปเดี๋ยวไม่รู้อีกเอาไหนๆก็ทำแล้วก็เอาให้รู้เลย ครับไม่ใส่ผงแป้งนะ แม่พิมพ์ไปดูวิธีการทำแม่พิมพ์พื้นฐานนะ อ้าวเดี๋ยว สูตรบอกไปแล้วนะใส่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ใส่เพิ่มเท่าไหร่เท่าไหร่ ลอง test นะครับ อย่าใส่เยอะจัดนะครับให้เพิ่มแค่นิดหน่อยของที่เขาก็บอกมาเฉยๆนะครับ อันตรายทำนอกและอีกอย่างอย่าใช้มือเปล่าๆแบบนี้ แข็งบอกไม่รู้เดี๋ยวลองมาลองให้ดูแล้วอ่ะใส่ไปก่อนเลย อันนี้ตัวเร่งผมก็มีของผมอยู่แต่ผมไม่ได้มาใช้อันนี้เป็นตัวเร่งที่มาจากร้านนะครับ เนี่ยมันเป็นสีม่วงพอใส่ตัวเร่งไปแล้วมันจะเปลี่ยนสี ง่ายไหมฮะหล่อเรซินเนี่ยถ้ามันแห้งมันอะไรมันไม่มีอะไรเลยนะเรซินเหลือแค่ว่าถ้างานมันลายมันซับซ้อนมันต้องทำยังไงแค่นั้นเอง ใส่ไปเลยครับพิมพ์ไม่ล้าง test อย่างเดียว ไม่จับระดับด้วย คู่กันเลย เราต้องคู่กัน เดี๋ยวรู้เรื่อง จะได้จบพื้นฐานไปเลยนะครับจะได้เกี่ยวกับโอ้แห้งแตกร้าวอะไรไม่รู้ คือใส่เยอะอะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่เยอะนะครับเกี่ยวกับเคมีพังเร็วหมด ใส่มันได้สูตรเขา แต่ทีนี้จะใส่ได้สูตรเขาเรายังไม่เป็นนะครับมือใหม่ก็ต้องมานี่ก่อน มาเทสมาหัดก่อนนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหา อะซิโทนนะครับมือใหม่แนะนำอย่าลืมผ้าปิดจมูกและถุงมือ คือทำงานเรซินเนี่ยมันก็เหม็นอยู่แล้วผมเลยให้เอาอะซิโทนนี่แหละเย็นดิมันเย็น แล้วมันก็ไม่เหม็นมาก โอเคเดี๋ยวรอแห้งแล้วมาดูกัน จะต้องทำให้เท่ากันไหมไม่ต้องก็ได้ แม่พิมพ์ก็มีวิธีการทำหมดแล้วพื้นฐานทั้งนั้นนะครับเพราะไอ้แบบ สุดยอดอะไรเงี้ยนะคือเห็นทำบนไปเยอะแล้วนะครับเอาแบบนี้เลยที่เจอปัญหากันนะครับเกี่ยวกับเรซิน เอาปัญหามาแก้นะ เนี่ยต้องแก้แบบนี้ต้องทำแบบนี้นะครับ ทำไปเลยไม่ต้องสนใจลองก่อนนิดเดียวดีกว่าผสมไป5 โลแล้วเสีย บางทีไม่แห้งตรงขอบตรงอะไรมั่งเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะการกวนไม่ดี ฟองขึ้นนะเห็นไหมฟองขึ้น การไล่ฟองคร่าวๆก็บอกกันนะผู้การแย่ไปเลย โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนแห้งอีกทีหนึ่ง ช่วงที่อธิบายไปเอ้ยใส่ไม่ใส่ยังไงยังไงมันไม่เข้าใจไง มันรู้สึกว่าจะไม่เข้าใจนะมันไม่เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวมาเห็นภาพเดี๋ยวเห็นภาพเลยแต่ตอนนี้ต้องมาดูก่อนว่ามันแข็งเปล่า นะครับมันแข็งมันแห้งไหม แตะเล่นได้ครับหาไม้แตะ เนี่ยเริ่มหนืดแล้วแสดงว่าใช้ได้ อย่างให้มันแข็งก่อนบางทีมันหนืดแล้วมันไม่แห้งก็มี คือผมก็ไม่บอกก่อนไงว่ามันเคยเจอเพราะว่าทำมาตั้งกี่ปีแล้ว20แล้วมั้ง10กว่าจะ20แล้วมั้ง ผ่านมาหลายตัวมากไม่มีเจลโค้ด อะไรเยอะแยะไปหมด นับรวมๆดีๆเยอะแล้วก็เจอมาหมดแล้วก็ยังเจออยู่ทุกวันนะครับยังมีอยู่แต่ละร้านแต่ละอะไรบางทีร้านเขาก็ไม่ผิดเรามันมีการมีพลาดมีอะไรอีก ผิดพลาดบางทีเราก็ผิดเองเอา พอไปเทสที่ร้านมันแห้งว่าเอามาดูเงี้ย เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเราถึงต้องรอบคอบของเราให้หมดก่อนนะครับว่าเราทำตามที่บอกไปแล้วเนี่ย แล้วมันยังไม่แห้งแล้วปัญหาหลักๆก็คือทุกคนอีกอะไอตอนคนจะใส่ตัวเร่งเนี่ย ถ้าที่ผมไม่ใช้ ที่เขาผสมมาแล้วก่อนเนี่ยเพราะบางทีเราผสมเองมันยังไม่ได้นะครับ เอาแบบเนี่ยตามนี้เลยให้รู้จักสัมผัสกินอะไรทุกๆอย่างผมไม่ได้บอกว่าร้านหรือเราผิดนะเพราะเราไม่รู้จุดเราก็มือใหม่ ส่วนร้านก็อาจจะมีการผิดพลาดได้ไงต้องจูนกันเดี๋ยวจะไปทะเลาะกันอีก นะครับไม่ต้องทะเลาะนะครับช่วยๆร่วมๆกันไปนะครับร่วมมือกันไป หาจุดก่อน มันก็จะได้ไปได้เร็วขึ้นมานั่งทะเลาะกันเสียเวลา เราได้ไปบอกเลยทุกอย่างแห้งหมดแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยแล้วลองไปผสมให้เขาดูก็ได้ถ้าสมมติไม่แห้งจริง แต่ถ้ามันแห้งขึ้นมานะเห็นไหมมันก็กลายเป็นเราผิดถ้าเราผิดเราก็ต้องยอมรับไปขอโทษไปก็แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรนะครับเกิดการความผิดพลาดฉะนั้นมือใหม่ นะครับ พยายามทำตามที่สิ่งที่เห็นที่บอกนี่ก่อนนะครับเนี่ยละเอียดที่สุดแล้วทำตามที่บอกไปก่อน และปัญหามันได้น้อยลงนะครับ มาดูต่อนะครับ นี่ แห้งยังนี่ครับเริ่มแล้วไหมเริ่มเซ็ตแล้วตึงแล้วกดไม่ลงแล้ว จิ้มเลยครับไม่กลัวครับจะได้เห็น อันนี้เป็นไงไม่ใส่ยังอันนี้มาที่หลังอันนี้มาที่หลัง เห็นไหมตึงแล้ว แกะไม่ได้นะแบบนี้ยังแกะไม่ได้ อย่าข้ามคลิปนะครับดูไปเรื่อยๆเลย ไม่แห้งเดี๋ยวถ้าไม่แห้งจริงจะได้ออกมาเลยไม่แห้ง <laughs> ผ่านมาอีกแป๊บหนึ่ง มันจะแห้งเร็วหน่อย เนี่ยครับเริ่มแล้วเห็นไหมโรแมนติกถามว่าแกะได้ยังยังนะครับดูสังเกตยังมีน้ำชุ่มๆอยู่ขอบ เราแหวกดูหน่อยก็ได้ยางซิลิโคนเพราะมันแข็งแล้วเพื่อความสงสัยนี่ เห็นไหม อันนี้ยังเลย เดี๋ยวอันนี้มันจะแห้งช้าหน่อย เพราะผสมที่หลังนะครับ จะแกะได้เลยไหมจริงๆก็แกะได้นะครับเราจะแกะแต่รอให้แห้งหน่อยพอมันแห้งมันจะมีความร้อนนะระวังมือด้วย และอีกอย่างถ้าไปแตะๆเงี้ยเวลามันติดเหนียวๆเนี่ย ต้องใส่ถุงมือนะมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้มาโชว์อะไรนะมาบอกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมั่งเนี่ย ยังใช้ไม่ได้นะแต่จะแกะได้มันก็แกะอะไรแต่หน้ามันเสีย นะครับคือมันกัดมือมือแหกมือพองเลย กัดขาดเลยนะครับบอกก่อนหนังเหนิงเนี่ยใครแพ้ แดงมันปื้นเลย ระวังด้วย เนี่ยครับวิธีผสมหล่องานทั่วไปให้เป็นแบบเนี้ย นี่เริ่มเหนียวแล้ว เรียบร้อยครับ มันร้อน เร่งเยอะร้อนแตกได้เลยนะครับระเบิดได้เลย โอเคครับใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาฟองช่างมันนะฮะไม่ต้องไปสนใจมัน ครับให้มันออกมาให้ได้ก่อน โอเคครับจบอ๋อเดี๋ยวอีกอันนึงอีก นี่คือมันยังนิ่มๆเด้งๆได้อยู่นะ แนะนำให้แห้งกว่านี้หน่อย เดี๋ยวรอนี้แป๊บ ก็คือจะได้แล้วครับแบบนี้ คือจริงๆยังไม่ควรแกะตอนนี้นะ เห็นไหมขอบมันยังอ่อนยังอะไรอยู่มันยังติดอยู่เห็นไหมครับ มันยังติดยังอะไรอยู่นะครับอันนี้แกะมาให้ดู โอเคจบเท่านี้เอง ฉะนั้นใส่ตัวเลขตามเปอร์เซ็นต์เขานะครับ ใช้ได้แล้ว อันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ แข็งแล้วล่ะ ถามว่าแกะได้ไหมก็แกะได้นะครับแต่รอให้มันแห้งแล้วกัน เนี่ยมันยังนิ่มๆอยู่แกะมันเห็นไหมมันยังนิ่มๆอยู่ รอมันแข็งกว่านี้เดี๋ยวมันเสียรูปนะครับแต่ของผมไม่ซีเรียสนะครับอันนี้มาทดลองเฉยๆแสดงว่าใช้ได้แล้วครับจบเลยตัวเร่งตัวเรซินที่ซื้อมาเราเช็คเรียบร้อย test เรียบร้อยใช้ได้ ทีนี้ไปใส่ตามเปอร์เซ็นต์ได้เลยการใส่เยอะแบบนี้นะครับโอกาสร้าวแตกมีสูงเลย แตกเองนะครับไม่ใช่แบบไปร่วงแตกนะมันแตกมันเองถ้าใส่ตัวเร่งเยอะ ให้ใส่เกินของเขามาสักหน่อยเดียวนะครับสักครึ่งหนึ่งก็ได้ เพื่อ test นะครับ test ว่ามันใช้ได้ไหมทั้งตัวเร่งทั้งอะไร ผมนึกบอกว่าจะพยายามจะโทษกันไปโทษมานะครับบางทีมันมีความผิดพลาดกันได้ไม่ต้องโทษร้านไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับความผิดพลาดมันมีได้ นะครับ เห็นไหมครับสีเปลี่ยนแล้วร้อนขึ้นใส่ตัวเร่งเยอะนะครับระวังระเบิดแตกได้ แกะเลยเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับข้อแตกต่างมาคือว่าถ้าใส่ผงไปมันจะมีความแข็งมากกว่า นี่ครับ ร้อนนะครับร้อนเลยไหมควันขึ้นเลยนี่คือใส่ตัวเร่งไปเยอะ อันตรายนะครับต้องระวังเห็นควันไหมครับ ควันขึ้น แต่ยิ่งมันมีตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับตัวเร่งใช้ได้แล้วทีนี้เหลือแต่ใส่ให้มัน มองไม่ค่อยเห็นควันนะ โอเคไม่เป็นไรอย่าใส่เยอะเกินนะครับอันตรายใส่ตามที่เขา กำหนดมาเท่านั้นนะครับ ควรทำภายนอกบ้านเท่านั้น ยิ่งมือใหม่ด้วยยิ่งต้องภายนอกเลย ครับเห็นไหมครับใส่ถ้าใส่เยอะเนี่ยผมใส่เยอะไปกว่าที่เขากำหนดมานิดเดียว ไม่นิดแต่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ จริงๆกะจะให้มันระเบิดแต่มันไม่ระเบิด <laughs> โอเคไม่เป็นไรอันนี้เข้าใจแล้ว นะครับ เรียบร้อยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปเลยเดี๋ยวไปไฟเบอร์นะครับจะไปทำพิมพ์ข้อไฟเบอร์พื้นฐานเลยเอาแบบพื้นฐานเข้าถึงง่ายโอเคนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ